ผู้ประกอบการเครื่องหนังไทยกังวล เสียเปรียบด้านแรงงานกับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN
สวัสดีค่ะ นี่คือที่นี่ไทย PBS กับดิฉันณัฐฐา โกมลวาทินค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN เมื่อวานนี้ที่ดิฉันได้คุยกับเลขาธิการ ASEAN ยืนยันว่ายังไงจะต้องเดินหน้าเข้าเป็นประชาคมให้ได้ในปี 2015 เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ระบุวันที่ที่ชัดเจนนะคะพูดถึงภาคธุรกิจของไทยอุตสาหกรรมเครื่องหนังเป็นอีกหนึ่งความหวังนะคะว่าเข้าสู่ประชาคมแล้วน่าจะดีขึ้นแต่จากข้อมูลสถิติพบว่าอุตสาหกรรมเครื่องหนังอาจจะต้องเสียเปรียบนะคะด้วยความที่ต้องอาศัยแรงงานต่างด้าวกันมากพอเป็นประชาคมแล้วแรงงานต่างด้าวก็อาจจะออกไปทำงานที่ประเทศอื่นมากขึ้นค่ะติดตามรายงานจากคุณบัณฑิตเกิดบัณฑิตค่ะ
แรงงานทำกระเป๋าหนังเหล่านี้อาจต้องทำงานหนักขึ้น เพราะเจ้าของกิจการเชื่อว่าหลังเปิดประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN หรือ AEC การแข่งขันจะมีสูง และทำให้สินค้าของเขาขายได้ยากขึ้น สอดคล้องกับสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม ที่ประเมินว่าอุตสาหกรรมเครื่องหนัง จะเป็นกลุ่มสินค้าป่วยหนัก หรือเสียเปรียบทางการค้ามากขึ้นในยุค AEC รัฐบาลมีส่วนสำคัญในการดูแล SME ให้มีความแข็งแรงในเวทีการค้าประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN ขณะเดียวกัน SME อย่างกลุ่มเครื่องหนังก็ต้องไม่หวังสร้างจุดแข็งด้วยการลดต้นทุนจากการใช้แรงงานราคาถูกเท่านั้น แต่ต้องมุ่งสร้างแบรนด์ไทยให้เกิดขึ้น พร้อมกับปรับรูปแบบสินค้าให้เท่าทันต่อความต้องการในตลาด ภายใต้ข้อได้เปรียบด้านคุณภาพการผลิตของไทย ที่มีชื่อเสียงในภูมิภาค ASEAN อยู่แล้ว
ผู้ค้าขายรองเท้าในทางมาเลเซียเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าเขาเก่งในเรื่องของการสร้าง image สร้างแบรนด์นะครับในเรื่องของดีไซน์ต่างๆเนี่ยเขาก็รู้จักเลือก pick up ว่ากลุ่มเป้าหมายของเขาคือประเทศไหนเป็นยังไงในขณะที่เราเองเนี่ยยังเก่งในเรื่องการผลิต เราถนัดการรับจ้างผลิต เราจะเป็นอย่างนี้มาเนิ่นนานแล้ว วันนี้เราต้องรีบเปลี่ยนตรงนี้ให้ทัน
แรงงานต่างด้าวย้ายกลับประเทศเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่น่าหนักใจ เพราะทุกวันนี้แรงงานต่างด้าวคือเสาหลักของการผลิต แม้ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่ผู้ประกอบการก็ไม่ควรนิ่งนอนใจ
ค่าครองชีพของแรงงานพื้นฐานเนี่ยยังถือว่าถูกกว่าบ้านเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเปรียบเทียบกันแล้ว ได้อยู่กับครอบครัวด้วย แล้วก็ได้ค่าแรงเพิ่มขึ้น ก็ โดยรวมมันเนี่ยทำให้แรงงานอาจจะ happy หรือว่าคิดว่า ไม่แตกต่างกันมาก แล้วเดินทางกลับ และเวลากลับเนี่ยก็อาจจะมีการ รวมตัวกันกลับเป็นกลุ่ม
สมมุติว่าพม่าเขาทำธุรกิจเขาทำเขาอุตสาหกรรมเขาคนเขากลับ สมมติว่าลาวเขมรคนเขากลับ เราจะอยู่ยังไง cost ของทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศไทยมันจะสูง คนไทยจะไม่พาปลาหมึกไม่ไปปอกกุ้ง โดยเหตุผลที่ว่าคนไทยขยับตัวเองขึ้นไปข้างบน แต่กระบวนการผลิตของเราเนี่ยมันยังไม่อุตสาหกรรมของเราเนี่ยมันไม่ขยับตัวไปสู่ knowledge industry
บุก เจาะ ตลาด เป็นมาตรการที่เครื่องหนังไทยต้องสร้างขึ้นเช่นกัน และอาจรวมถึงอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ของไทยด้วย ซึ่งเลขาธิการ ASEAN ชี้ว่า ถึงเวลาแล้วที่ไทยต้องตั้งมาตรการเชิงรุก แทนการตั้งรับเพียงอย่างเดียว โดยเฉพาะการจัดตั้งหน่วยงานพิเศษเฉพาะ SME ที่มีบทบาทส่งเสริมการค้าการลงทุน และสนับสนุนการออกไปสำรวจตลาด ASEAN
รัฐต้องมีกองทุนเพื่อ SMEs ในการที่จะออกไปสำรวจ landscape ของ ASEAN อย่าให้เขาล้มโดยที่เขาต้องล้มด้วยตัวเอง100%เขาจะไม่มี incentive ที่จะออกไป แต่ถ้ามีกองทุนพิเศษให้ดอกเบี้ยต่ำเขาสามารถที่จะออกไปลองผิดลองถูกได้
เราเลยอยากให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วย support แล้วก็อธิบาย หรือมีข้อมูลให้กับผู้ค้าในประเทศไทยกับผู้ค้า SME รายย่อยทั้งหลายเนี่ยนะคะ อธิบายเขาเข้าใจว่าตรงนี้เนี่ยนะคะ คุณต้องควรระวังข้อควรระวังที่คุณจะต้องทำการค้ากับต่างประเทศเป็นเช่นไร ระยะเวลาในการส่งนะคะไม่ว่าจะเป็นสัญญาระยะเวลาในการส่งปัญหาที่จะเกิดขึ้น อยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยตรงนี้แหละค่ะ
ผู้ประกอบการรายใหญ่อาจไม่ต้องเผชิญแรงกดดันทางธุรกิจใน ASEAN มากนัก แต่สำหรับ SME ไทยที่เป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจ และมีสัดส่วน GDP ถึง30%ยังต้องการความช่วยเหลือจากภาครัฐอีกมาก ขณะเดียวกัน SME ก็ต้องลดการพึ่งพาแรงงานถูก พร้อมพัฒนาสินค้าให้มีมูลค่าเพิ่ม เพื่อรับมือกับการแข่งขันที่จะมาพร้อมกับเสรีการค้า ASEAN บัณฑิต เกิดบัณฑิต ไทย PBS รายงาน